สวัสดีวันที่เจ็ดสิงหาสองห้าหกหกนะครับวันนี้ ครบกำหนดที่เราจะเปิดพิสูจน์แล้วนะครับ เราปิด แล้วก็นำ งาบัวแดงนะครับลง บ่อซีเมนต์นี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาหกหกนะครับเนี่ย วันนี้เราก็จะมาเปิดดูซิว่าการจะลังนี้ก่อน นะครับเปิดสดๆเลยนะครับเออนี่นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเริ่มมีใบแล้วนะครับนี่ เริ่มมีใบแล้วนะครับผมเปลี่ยนน้ำไปเมื่อ สามวันนะครับ เริ่มมีใบแล้ว อันนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดก็แปดวันละ แปดวันแล้วนะครับแปดอุ้ยสิบวันแล้วเนาะสิบวันแล้ววันนี้วันที่เจ็ด ก็อันนี้ยี่สิบเจ็ดก็สิบวันแล้วนะครับนี่สิบวันได้ขนาดนี้นะครับ ก็อีกสักสิบวันวันนี้ผมจะนะครับทำตามสูตรเพื่อกระตุ้นรากกระตุ้นลำต้นนะครับก็จะมาทำสูตรที่เขาแนะนำไว้ตามคลิปต่างๆนะครับ ว่า เราจะทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เตรียมไว้ อันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับแล้วก็ผงชูรส กระปิแล้วก็เอ็มร้อยนะครับนี่ผมจะใช้สองขวดเลยเพราะว่า ผมใช้น้ำซาวข้าวเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ จะใช้ผงชูรสสองช้อนแล้วก็กะปิสองช้อนนะครับ เอ็มร้อยสองขวดนะครับ จะมาคลุกเคล้าเสร็จก็จะนำไป นะครับหยอด ในลัง เพื่อเขาจะได้ดับกลิ่นด้วยนะครับเพราะว่า เราใส่ เราใส่งาวัวลงไปนะครับแล้วก็ปิดอับไว้เนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นนะครับแล้วก็จะทำความสะอาดเอาเดี๋ยวผมจะเปิดดู นะครับสำหรับ บ่อซีเมนต์บ่อนี้เลยนะครับว่า หลังจากที่เราปิดเขาไว้ นะครับ ห้าหกวันแล้วมาเปิดดูเลยว่าเขาจะเป็นยังไง ฟึบ โอ้บ่อซีเมนต์นี่ ก็ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อ่ะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับนี่ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะใส่เงาโตๆไว้เลยนะครับเนี่ย เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้เจ็ดวันเราเราเรามาเปิดดูนะครับ นี่ นะครับก็ ก็ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะตักพวกเมือกพวกนี้ออกนะครับ เจ็ดวันก็ขึ้นขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วผมจะให้ปุ๋ยเขา นะครับ จะให้ตัวสารเร่ง เร่งรากนะครับเร่งรากเร่งเร่งลำต้นนะครับแล้วก็ กำจัดกลิ่นด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรที่เราดูจาก YouTube หลายๆช่องที่เขาทำมาว่าได้ผลผลิตดีนะครับเราก็จะทำเหมือนเขานะครับคอยดูในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการผสม สูตรเร่งรากของบัวแดงนะครับ ผมใช้น้ำ นะครับครึ่งกระมังเล็กนี่นะครับ ก็จะประมาณ อ่าเกือบเต็มนะครับแล้วก็ค่อนๆนิดนึงนะครับ ผมก็ จะใช้ กระปินะครับ ค่อนข้างที่จะตักใหญ่นะครับ นะครับกะปิ อ่า สัก สองสองช้อนนะครับเนี่ยครับ ก็จะ ใช้เยอะหน่อยนะครับ กระปิเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นผงชูรสครับ สองช้อนเช่นกันครับ นี่ช้อนใหญ่เลยนะครับ นี่อ้าว นะครับ ปิดก่อนเดี๋ยว ล้มหก นะครับ แล้วอันนี้สูตรนี้เห็นดูดูตาม YouTube หลายๆช่องนะครับก็ จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปหยด ในลังนะครับ ในภาชนะที่เราเพาะบัวนะครับ ในบ่อซีเมนต์นะครับ เพื่อให้มันเข้ากันนะครับก็จะเปิด เอ็ม เลยนะครับ ก็เขาบอกว่ายี่ห้อไหนก็ได้ครับ เพื่อ ดับกลิ่นได้ด้วยว่าอย่างนั้นนะครับกดลองทำตามดูนะครับ ใช้เยอะหน่อยก็สองไปเลยนะครับ เพราะว่า เราจะเปิดหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย สิบสอง ลังพลาสติกกับ หกบ่อซีเมนต์เว้ย สี่ สี่บ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกระมังนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเลย นะครับ ก็คือกะปิ หนึ่งส่วน เอ็มร้อยหนึ่งส่วน ผงชูรสนะครับแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อจะมาหยอดกระตุ้นให้กับ การเจริญเติบโตของวัวเนี่ยเขามีประสิทธิภาพแล้วก็การเจริญเติบโตของเขาดีขึ้นนะครับอันนี้ของผมได้เพาะไว้ประมาณ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมวันนี้วันที่เจ็ด นะครับ เจ็ดสิงหา นะครับก็สิบวันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเนี่ย เจริญเติบโตไวมากนะครับแล้วก็อยู่ในกล่องนี้อีกทั้งหมดนะครับผมจะทำความสะอาดนะครับ ด้วยการตัก น้ำเมือกของเขาเนี่ยออกนะครับเนี่ย อันนี้ ในห้าวันนะครับ ในในในบ่อนี้ห้าวันนะครับ นี่นะครับห้าวัน นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาขนาดนี้หนาแน่นดีนะครับเลี้ยงในบ่อบ่อปูนเนี่ย ขึ้นมาสวยมากเลยนะครับเพราะว่า น้ำเขาจะเย็นนะครับแล้วเขาก็จะขึ้นเจริญเติบโตมาดีนะครับเนี่ยทำความสะอาดกันนะครับ ก็จะต้องค่อยๆตัก เมือกที่เขาคลายออกมาจากเหงาหัวบัวนะครับ แล้วก็ต้องทำความสะอาดเอาให้เกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยก็จะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็ต้องพยายามหมั่นดู สัก สามวันสี่วันก็ เปิดดูว่าเขามีปฏิกิริยายังไงมากหรือน้อยนะครับถ้ามากแล้วก็เอาออกครับถ้าน้อยๆก็ยังไม่ต้องรบกวนเขาครับก็ปิดไว้คืน อ่าเดี๋ยวเราจะ หยอดน้ำยากระตุ้น รากกระตุ้น ลำต้นนะครับ เราจะหยอดไปประมาณสักสิบช้อนเลยนะครับ นี่นะครับสิบช้อนอย่างนี้เลยนะครับใส่ไปทั่วๆก็สอง ก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ บ่อนี้สิบนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไป รอดูผลลัพธ์อีกนะครับ อีกสักหนึ่งอาทิตย์เรามาเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วส่วนอื่นนะครับ ผมก็จะทำเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ่อนี้นะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นบ่อนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยบ่อนี้ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ใส่เช่นกันนะใน ในลังนะครับ ก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับทีนี้ผมจะเหลือไว้สามลังนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับลังนี้นะครับ อายุเขาได้สิบวันแล้วนะครับอายุได้สิบวันแล้วผมจะเป็นต้องเปลี่ยนน้ำออกอีกนะครับเพราะว่า น้ำในรอบแรกที่ผมเปลี่ยนไปเมื่อเมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ย เขามีกลิ่นนะครับมีกลิ่นอับแล้วก็น้ำไม่สะอาดก็จำเป็นต้องเปลี่ยนออกเมื่อสักครู่นะครับเป็นรอบที่สองนะครับ สำหรับการเจริญเติบโตของเขานะได้สิบวันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงนะครับคอยติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ